วันนี้แอดจะมาทำลายความฝันวัยเด็กของทุกคนอีกแล้ว กับเรื่องที่ขอกันมานานแต่แอดก็เพิ่งจะได้ทำนี่แหละนะฮะ นั่นก็คือเรื่องราวของ Ben10 เด็กเกรียนที่สามารถแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้ และแน่นอนฮะว่ารายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เนี่ย เราก็จะไม่เล่ากันแบบธรรมดาอยู่แล้ว มันจะต้องเป็นเรื่องที่น้อยคนรู้จนไปถึงเรื่องที่แบบอมโสมมนิดๆก็แล้วกันนะครับ ตามแบบที่เราทำกันมาเรื่อยนี่แหละ โดยเนื้อเรื่องย่อๆสำหรับคนที่ไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้มาก่อนนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าเบนเทนสันซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นเด็กชายฝรั่งธรรมดาเนี่ยแหละที่ได้ใช้ชีวิตตามภาษาเด็กเรียนเกรียนกลางๆทั่วไป แล้วเรื่องนะครับมันก็มีอยู่ว่ากลางปิดเทอมฤดูร้อนของปีหนึ่งเนี่ยเบนนะครับก็ได้ออกไปเที่ยวแบบภาษาคนแก่ๆกับคุณปู่ แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องสาวที่มีนิสัยกวนบาทาคนหนึ่งนะฮะที่มีชื่อว่าเกวน ซึ่งพอไปถึงค่ายนะครับเบนก็แบบเบื่อมากทำไมจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย ตอนกลางคืนนะครับเขาก็เลยได้ออกมาเดินเล่นนอกแคมป์อยู่คนเดียว และแล้วมันก็เลยทำให้เขาพบกับอุกกาบาตอันหนึ่งครับที่ตกลงมาพุ่งชนโลกตูม แต่แทนที่จะตกใจครับบักเบนเนี่ยกลับเข้าไปสำรวจไอ้ตรงรอยระเบิดนั้น และเขาก็ได้พบกับก้อนบอลเหล็กอันใหญ่ๆอันหนึ่งที่ได้ปล่อยสิ่งพิลึกออกมามัดข้อมือเขาฮะ แล้วก็ไม่สามารถดึงออกไปได้ สิ่งนั้นก็คือ Omnitrix นะครับ หรือว่านาฬิกาข้อมือที่จะทำให้บักเบนเนี่ยสามารถกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนได้ต่างๆ นั่นแหละ ที่แต่ละร่างนะครับมันก็จะมีคุณสมบัติพลังไม่เหมือนกันเลย ซึ่งก็ดูแบบเท่ๆไปเลยใช่ไหมอยู่ๆเด็กคนหนึ่งเนี่ยก็มีพลังแบบที่สามารถครองโลกได้เลย แต่ทว่าไอนาฬิกาอันนี้เนี่ยแหละฮะมันก็จะนำมาซึ่งความวายป่วงอันยิ่งใหญ่เช่นกัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เอเลี่ยนต่างดาวนะกำลังตามหามันอยู่ ดังนั้นนะครับบักเบนก็จึงต้องรับหน้าที่พิทักษ์โลกไปโดยปริยายฮะ ซึ่งนอกจากบักเบนเนี่ยจะกู้โลกด้วยนะฮะ หลังจากที่การ์ตูนเรื่องนี้ได้ออกมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการกู้ชีพช่องการ์ตูนดังอย่างการ์ตูนเน็ตเวิร์กอีกด้วย เพราะว่าตอนนั้นเองนะครับการ์ตูนเน็ตเวิร์กก็เหมือนกับลุ่มลุ่มดอนดอนๆกำลังจะดับอยู่แล้ว แต่ทว่าพอมี Ben10 ออกมาเนี่ยการ์ตูนเน็ตเวิร์กก็เรียกได้ว่าพลิกจากหลังตีนเป็นหน้ามือกันเลยทีเดียว คือสมัยนั้นนะครับถ้าใครเป็นนักเรียนเนี่ยมันก็จะมีเด็กชายมากมายฮะมโนว่าข้อมือของตัวเองเนี่ยคือนาฬิกาออมนิทริกซ์อุปกรณ์ที่สามารถแปลงร่างตัวเองให้กลายเป็นเอเลี่ยนได้นั่นแหละฮะ คือถ้ามีเด็กคนไหนบ้าๆมากในเวลานั้นเนี่ยเขาก็จะแบบทำท่าตบนาฬิกาข้อมือแปลงร่างกันจนกระทั่งแบบข้อมือแดงกันไปเลยทีเดียว แล้วคำคลาสสิกที่เราจะได้ยินกันนะครับก็คือถึงเวลาฮีโร่ออกโรงแล้วก็นั่นแหละฮะ ถ้าใครเป็นผู้หญิงนึกภาพไม่ออกก็ลองนึกถึงว่าตัวเองเป็นอัศวินเซเลอร์แล้วก็เอาตลับเครื่องสำอางมามนดวงดาวแห่งจันทราอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ โอเค แล้วเราก็มาเริ่มกันกับความลับที่แฟนๆน้อยคนจะรู้กันดีกว่าครับ รู้หรือไม่ครับว่าแต่เดิมทีเนี่ย Ben10 นะเขาไม่ได้จะกลายร่างเป็นเอเลี่ยนนะ หลายๆคนคนแบบงงอ้าวก็แบบเมื่อกี้แอดบอกเองไม่ใช่เหรือว่ามันเป็นเอเลี่ยน ก็ใช่นะครับ แต่ทว่าคอนเซปต์ตอนแรกของคนที่สร้างนี้เนี่ยเขาอยากจะให้ Ben10 นะครับมันกลายร่างเป็นอะไรที่เหมือนกับการพัฒนาผิดปกติของพันธุกรรมในแบบต่างๆนะฮะคือมีเซลล์ตัวเองที่มันเปลี่ยนร่างไปแบบนู้นแบบนี้ ซึ่งเพื่อนๆฟังแค่นี้ก็งงแล้วใช่ไหมฮะ นั่นแหละฮะขนาดเด็กโตๆอย่างเรายังงงกันเลย แล้วกับเด็กเล็กๆเนี่ยมันจะไปเข้าใจอะไรไอคนสร้างนะครับเขาก็ได้มองถึงจุดนี้แล้วก็แบบเออเอองั้นก็เปลี่ยนให้มันเป็นเอเลี่ยนแล้วกันเด็กมันจะได้เข้าใจง่ายๆ นั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาของการเป็นเอเลี่ยนของ Ben10 ซึ่งเอาจริงๆไอคอนเซปต์ตอนแรกในการสร้างนะครับมันก็จะมีตัวละครหลายๆตัวเลยที่ไม่ได้เป็นแบบที่เราเห็นในทุกวันนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นบักเบนตัวเอกเนี่ยแหละที่ตอนแรกนะครับทางผู้สร้างนี้เนี่ยก็อยากให้บักเบนเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีผมแดง หรือว่าคุณปู่แม็กซ์ที่เป็นคุณปู่ที่เขาไปแบบเที่ยวพักร้อนด้วยนะฮะตอนแรกเนี่ยผู้สร้างก็อยากจะให้เขาเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์ที่ขับบอลลูนยักษ์บินแทนซึ่งมันก็น่าดูเท่ดีนะแต่ทว่าไปไปมาๆก็เปลี่ยนให้กลายเป็นคุณลุงธรรมดาที่มาขับรถตู้เนี่ยแหละครับ แต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับก็คือบักเบนเนี่ยมีอะไรเกี่ยวพันกับเดดพูลด้วยคือไอ้ซูเปอร์ฮีโร่กวนๆตัวสีแดงๆที่มันมักจะหาวิธีการต่อสู้วายร้ายจากในหนังสือการ์ตูนเนี่ยแหละครับ เพราะว่าหนึ่งในทีมสร้างคนหนึ่งของเรื่องนี้นะครับเขามีชื่อว่าโจเคลลี่ซึ่งเขาเนี่ยก็เคยเป็นนักเขียนเรื่องเดดพูลฮะคือเขียนมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ละแต่ถ้าว่าไอตอนนั้นที่ออกมาเนี่ยการ์ตูนเดดพูลก็เป็นการ์ตูนที่แบบค่อนข้าง no name คือถ้าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้จริงๆก็ไม่รู้จักฮะ นั่นเองครับก็เลยทำให้ตอนนั้นเนี่ยก็มีคนรู้จักกับเฮียโจหลายๆคนเลยที่มาบอกว่าอุ้ยเขียนเดดพูลต่อไปมันก็ไม่ดีหรอกเดี๋ยวผ่านไปไม่กี่ปีมันก็ดับแล้วก็พูดกรอกหูไปอย่างนี้ทุกวันนะครับจนเฮียโจเนี่ยแกก็ท้อแล้วก็แบบเทเดดพูลเลย ซึ่งหารู้ไหมว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นหนังที่ทำตังมาก แล้วก็ไอ้ด้วยความที่ว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเดดพูลเองนะครับเขาก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยมีทฤษฎีแปลกๆที่บอกว่า จริงๆแล้วเรื่องราว Ben10 ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องการมโนของญาติสาวที่ชื่อว่าเกวนในเรื่องเท่านั้นเองที่เธอได้แต่งเรื่องขึ้นมาโดยใช้แรงบันดาลใจจากเรื่องราวการไปเที่ยวป่าในตอนเด็กด้วยความที่ว่าตอนเปิดและปิดการ์ตูนในบางตอนนะครับเราก็จะเห็นว่ามันเริ่มต้นด้วยการแบบวาดภาพเป็นฉากหนังสือการ์ตูนแล้วก็ซูมเข้าไปใช่ไหมเสร็จแล้วก็ซูมออกมาในตอนจบอะไรแบบเนี้ยฮะ ซึ่งไอ้ทฤษฎีแปลกๆแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องราวของ Ben10 ที่อาจจะเป็นการ์ตูนนะครับยังมีบางที่ฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย Ben10 นะมันเป็นเรื่องจริงแต่ว่ามันเกิดกับเด็กชายที่ป่วยเป็นโรคจิตครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยมโนเรื่องราวต่างๆบอกว่าเขาเป็นเอเลี่ยนอะไรขึ้นมาอย่างนี้ ซึ่งข้อสนับสนุนของไอ้แฟนๆที่ชอบสายลึกลับแบบนี้นะครับเขาก็บอกว่าให้เราลองสังเกตดูสิไอ้ตอนแรกที่อุกกาบาตมันตกลงมาเสียงดังตู้มซะดังนั่นแหละแต่ทำไมมีแค่เบนคนเดียวเท่านั้นแหละที่เห็นไอ้ญาติคนอื่นที่อยู่ใกล้กันทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยนั่นแหละก็เป็นการยืนยันได้ดีว่าไอ้เบนน่ะมันบ้าแล้วการที่เอานาฬิกามาเล่นอะไรแปลงเป็นเอเลี่ยนเนี่ยก็เกิดจากความมโนของมันล้วนๆเลยก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นาฬิกาแปลงร่างชนิดนี้นะครับแฟนๆหลายคนเนี่ยคงจะรู้จักกันในชื่อของ Omnitrix ใช่ไหมฮะ แต่เคยสงสัยกันไหมฮะว่ามันแปลว่าอะไร ถ้าเพื่อนๆสงสัยก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะแม้กระทั่งพวกฝรั่งเองเนี่ยเขาก็ยังแบบงงอยู่เลยว่ามันคืออะไรมันก็มีการเดาไปต่างๆนานามากมายนะครับซึ่งหนึ่งในทฤษฎีที่น่าสนใจเนี่ยก็คือมันเป็นการผสมระหว่างคำว่า Omni แล้วก็ Matrix ครับซึ่งคำว่า Matrix ในภาษาละตินเนี่ยมันแปลว่ามดลูกหรือว่าผู้ให้กำเนิดฮะส่วนคำว่า Omni ในภาษาละตินนะครับก็จะแปลว่าทุกอย่างดังนั้นเนี่ยเมื่อเอาสองคำนี้มารวมกันแล้วนะครับมันก็จะได้ความหมายว่านาฬิกาที่เป็นแม่ของทุกสถาบันนั่นเองก็เลยทำให้ชื่อนี้เนี่ยค่อนข้างดูมีเหตุผลนะคือนาฬิกามันก็เป็นต้นกำเนิดของเอเลี่ยนสิบแบบในตอนแรกที่มันได้แบบเกิดขึ้นมาได้ และแล้วเราก็มาเข้าสู่เรื่องราวจังไรกันหน่อยดีกว่า แน่นอนครับว่าการ์ตูนเด็กๆทุกเรื่องเนี่ยมันก็ผลิตมาจากผู้ใหญ่ใช่ไหมซึ่งบางทีนะครับผู้ใหญ่ก็มีอารมณ์แบบเกิดอยากจะใส่มุกสกปรกลงไปด้วยครับและแน่นอนเรื่องนี้ก็ไม่พ้นอีกเช่นเคยที่เขาได้ทำให้เราแบบโอ้ตอนเด็กเราพลาดมุกอะไรแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ย กับเรื่องแรกครับขนาดไม่ใช่เรื่องสำคัญ มันจะมีการ์ตูนตอนหนึ่งนะครับที่ทีมของ Ben10 เนี่ยได้ต่อสู้กับวายร้ายตัวหนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนตัวตลกนะฮะชื่อว่าซอมโบโซซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งที่ตัวร้ายได้ชักค้อนของตัวเองมาครับหลังจากนั้นก็พูดขึ้นมาว่าขนาดของข้าใหญ่กว่าขนาดของเอ็ง ซึ่งถ้าเป็นเด็กๆดูเนี่ยก็จะชิวๆใช่ไหมฮะก็มันขนาดอาวุธอะไรนี้เนอะแต่ถ้าใครมีคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งจิบกาแฟชมด้วยในตอนนั้นแล้วก็ท่านก็อาจจะมีกาแฟพุ่งบ้างนั่นแหละฮะ แล้วมันก็ไม่ใช่ครั้งเดียวที่ว่าผู้สร้างการ์ตูนได้ใส่ประโยคคำพูดแบบสองแง่สองง่ามอะไรไว้แบบนี้นะครับ อีกหนึ่งตอนเลยมันก็จะเป็นตอนที่บักเบนเนี่ยต้องไปช่วยทีมงานสร้างวิดีโอเกมครับโดยไปเป็นหนึ่งในตัวละครของการถ่ายหนังแบบ motion capture ฮะ คือถ้าใครยังไม่รู้จัก motion capture นะครับมันก็จะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการถ่ายหนังสามมิติในสมัยนี้ฮะที่เขาเนี่ยจะให้นักแสดงนะครับไปใส่เสื้อสูทสีดำๆหรือสีฟ้าๆนะครับแล้วตามเสื้อนี้เนี่ยมันก็จะมีก้อนลูกบอลติดอยู่ตามจุดต่างๆของตัวเลยทีนี้พอนักแสดงไปเข้าฉากและแสดงใช่ไหมไอ้กล้องนี้เนี่ยมันก็จะจับเอาจุดของลูกบอลต่างๆฮะว่ามันขยับไปตรงไหนก่อนที่จะไปประมวลเป็นแบบร่างสามมิติในคอมพิวเตอร์นั่นเอง แล้วประเด็นมันก็อยู่ที่ลูกบอลเนี่ยแหละครับซึ่งคำว่า balls ในภาษาฝรั่งนะฮะมันจะเป็นแสลงหมายถึง กระโปรงของท่านชายฮะ ทีนี้เนี่ย Ben10 เขาก็เข้าไปใส่เสื้อนี้เนี่ยแหละในการแสดง เสร็จแล้วพอกำลังจะถ่ายทำนะครับ มันก็ดันเกิดมีบอลอันหนึ่งเนี่ยหลุดจากเสื้อของเขาครับ เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า one of my ball fell off ซึ่งถ้าจะให้แปลแบบจังไรก็จะได้ประมาณว่า โอ้แย่จังกระโปรงของฉันข้างนึงมันหลุดออกไป เรื่องต่อมาครับ เก่าตรงนั้น เรื่องนี้นะครับมันก็จะเป็นตอนหนึ่งที่มีตัวร้ายของ Ben10 โผล่ขึ้นมา คือมันจะเป็นร่างโคลนนะฮะที่มีหน้าตาคล้ายๆกับ Ben10 เลย ซึ่งไอ้ร่างจริงของตัวร้ายตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเอเลี่ยนต่างดาวชนิดหนึ่งครับ ที่มันเหมือนกับทำอะไรผิดพลาดเข้าไปก็เลยต้องต้องไปติดอยู่ในร่างกายที่เหมือนกับเด็กหนุ่มตัวเนี้ย แล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันก็จะไม่ชอบร่างกายของเด็กหนุ่มด้วย คือมันจะบ่นขึ้นมาประมาณว่ามันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันต้องมาอยู่ในร่างบ้าๆที่ตัวเหนียวหนืดไปด้วยเหงื่อขนรักแร้ฟึ่มมีฮอร์โมนแรงอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ยิ่งไปกว่าลักษณะภายนอกที่ตัวร้ายตัวนี้ไม่ชอบนะครับ ไอ้นิสัยจิตใจของเด็กหนุ่มเนี่ยมันก็ไม่ชอบด้วยเช่นกันครับ มันบอกว่าตั้งแต่มันเข้ามาในร่างนี้เนี่ยมันก็จะมีความอยากกินฟาสต์ฟู้ดไปหมดเลย แล้วมือของมันนะครับก็อยากจะล้วงลงไปเกาเกาเหลาเหลาอะไรไอ้ตรงบริเวณที่มันแบบไม่ควรจะไปเกาเลย ก็แหม่เหมือนกับเจ้าตัวร้ายตัวนั้นที่มาจากแดนอารยธรรมนะครับ จะไม่เคยทำเรื่องอย่างว่า แต่ก็โดนฮอร์โมนของเด็กหนุ่มฮะสั่งให้ไปแบบเหลาเหลาตรงนั้น ซึ่งพอหลังจากที่พูดจบนะครับไอ้ญาติผู้หญิงที่ชื่อว่าเกวนเนี่ยก็บอกกับเบนว่าอืมฉันคิดว่าไอ้ตัวร้ายเนี่ยมันได้ก๊อปนิสัยของเธอไปหมดจริงๆนั่นแหละ ก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าเบนก็จะล้วงมือไปทำอะไรตรงไหนบ่อยๆ แต่เรื่องมือมือนี่มันยังไม่จบนะฮะ มันก็จะมีตอนหนึ่งฮะที่บักเบนแล้วก็พรรคพวกเนี่ย ต้องไปร่วมมือกับเอเลี่ยนครึ่งลิงครึ่งแมงมุมนะฮะที่เขาจะต้องไปทำภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งต้องออกไปนอกโลกไปยังดวงจันทร์ แล้วการไปนอกโลกเนี่ยก็แน่นอนฮะว่าพวกเขาจะต้องใส่เสื้อแบบชุดอวกาศด้วยใช่ไหม แต่ถ้าว่ามันเป็นชุดของพวกมนุษย์ต่างดาวลิงที่มันมีสี่มือไงไอชุดที่ใส่เนี่ยมันก็จะมีอีกสองมือที่แบบห้อยต่องแต่งต่องแต่งมาฮะ ดังนั้นนะครับเควินหนึ่งในหนุ่มผู้บ่าวในทีมเบนเนี่ยก็เลยถามออกมาว่า เออ เราจะใช้มือสองมือที่เสริมมาเนี่ยทำอะไรกันดีล่ะ บักเบนก็เลยหันไปตอบประมาณว่า เฮ้ย เอ็งก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการใช้มือของตัวเองไม่ใช่เหรอ เห็นผู้หญิงหลายๆคนเขาก็พูดมาอย่างนั้นนะ ก็ไม่รู้นะครับว่าเควินเขาใช้มือไปทำอะไรกับผู้หญิง ผู้หญิงก็ถึงได้ลือกันให้แซดแบบนี้ โอบกอดละมั้ง ซึ่งไอตัวเควินนะฮะ ไอเนื้อเรื่องตอนหลังๆเนี่ยเขาก็จะเขียนบทให้มันเหมือนกับเป็นคู่จิ้นกับเกวนญาติผู้หญิงของเบนไปแล้วครับ ดังนั้นนะครับมันก็จึงมักจะมีฉากแบบกุ๊กกิ๊ก puppy love อะไรกันอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ามันก็จะมีตอนหนึ่งนะครับที่ทั้งหมดนี้เนี่ยกำลังร่วมต่อสู้กันอยู่ครับ เสร็จแล้วเกวนก็บอกกับเควินว่า รีบๆหาอะไรจับสักอย่างสิ ซึ่งเนื้อหาในตอนนี้นะครับเกวนเนี่ยจะบอกให้เควินไปจับดาบจับอาวุธอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเราสังเกตดูลูกตาของเควินดีๆนะครับก็จะสังเกตได้ว่าเขากำลังมองลอกแลกลอกแลกหาอะไรจะจับอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปจับดาบฮะ นั่นก็คือหนมนมของแม่เกวนนั่นเอง นี่ก็เป็นหนึ่งในบางส่วนจังไรจากการ์ตูนเรื่องดังเรื่องนี้นะฮะ แต่ถึงแม้ว่าความดังของมันเนี่ยจะมีมากขนาดไหนก็ตามนะครับไอการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่พ้นฮะที่จะมีผู้ใหญ่บางกลุ่มเนี่ยเขาออกมาดราม่ากันเหมือนกัน คือมันก็ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่พวกนี้เนี่ยไปเจอเรื่องราวโจ๋งครึ่มอะไรในการ์ตูนแบบนี้หรอกนะครับ แต่กลับไปดราม่าเรื่องนิสัยของตัวเอกอย่างเบนฮะที่บางคนเนี่ยบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันมั่นใจแล้วก็หยิ่งผยองมากเกินไป พวกเขาเกรงว่าถ้าหากพวกเขาเนี่ยให้ลูกๆของเขาดูการ์ตูนตอนนี้ต่อไปลูกของเขาอาจจะเป็นเด็กที่ไม่ดีอะไรก็ได้ก็แม่คิดไปเนอะจะว่าไปมันก็ไม่ได้มีแค่บ้านเราเนอะที่แบบมีกองเซ็นเซอร์อะไรแปลกๆอย่างเงี้ย แต่นั่นแหละครับมันก็ไม่ได้สามารถหยุดยั้งความดังของการ์ตูนเรื่องนี้ได้ครับไอ้ Ben10 นี่เนี่ยมันก็ได้ดังต่อไป ซึ่งหนึ่งในเรื่องที่คาดว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันทำให้แฟนๆได้ติดกันนักติดกันหนานะครับก็คงจะเป็นเพราะว่าการ์ตูนเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนตัวละครครับให้อายุเนี่ยมันได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆก็จะเป็นการเหมือนกับคนที่ดูมาตั้งแต่เด็กนะก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเติบโตมาด้วยกันจนกระทั่ง Ben10 มีภาค reboot ออกมาใหม่ล่าสุดในปี สองพันหก ที่ผ่านมานะฮะซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะพังการ์ตูนที่เคยปังนี่แบบไม่เป็นท่าเลย เพราะครานี้นะครับมันไม่ได้โดนดราม่าจากเหล่าผู้ปกครองฮะแต่โดนดราม่าจากเหล่าแฟนๆเองเนี่ยแหละ คือว่ากันว่าเขาได้ reboot ซะ Ben10 นะครับจากการ์ตูนแอคชั่นเนี่ยก็กลายเป็นการ์ตูนตลกโปกฮาไปเลยแต่เอาจริงๆส่วนตัวแอดชอบการ์ตูนแบบตลกโปกฮาเกรียนๆมากกว่านะว่าแต่เพื่อนๆชอบแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือว่าถ้าอยากฟังเรื่องราว dark ๆของการ์ตูนเรื่องไหนอีกเนี่ยก็ขอกันมาได้เลยแต่รอนานหน่อยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย